สวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีเลี้ยงมดแดงเนาะจ้าเนาะ เลี้ยงมดแดงในบ้านเนาะจ้า เกษตรพอเพียง มดแดงนี่ก็พอเลี้ยงได้อยู่เนาะ เพราะว่ามันก็กัดบ่เจ็บปานใด แต่ว่าเลี้ยงต่อนี่บ่กล้าปานใด ก็เลยเลี้ยงมดแดงดีกว่าเลี้ยงต่ออยู่ดอกเนาะ แต่ว่าต่อก็เป็นค่าอยู่ หังเลี้ยงบ่ได้ <laughs> มันตอดเจ็บ กำลังเริ่มต้นจ้า เริ่มต้น กำลังเฮ็ดโครงการอยู่ นี่ล่ะว่าวิถีคนอีสานเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแบบพอเพียง เลี้ยงอยู่ในบ้านเลย เฮาก็ตีโครง ตีโครงขึ้น แล้วก็เอาน้ำอันเสื้ออันทางใต้มันบ่ให้มดแดงไฟขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วเฮาก็ไปหามดแดงมาปล่อย มดแดงมันสิเฮ็ดฮัง เฮ็ดฮังอยู่ในขวดโหล เฮาก็ซื้อขวดโหลมาเฮ็ด ให้มันเข้ามานอนกลางคืนเนาะจ้ะ มันมาทำรังเลี้ยงอยู่ในบ้านเฮา ดูแลกันง่ายๆ ไอเดียดีอยู่ <laughs> ผู้คิดค้นวิธีเลี้ยงมดแดงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีน้ำ เอาอันน้ำซื้อถาดมาไว้ให้เพิ่นกิน แต่ว่าเฮาก็ต้องเอาอาหารมาให้มันพร้อม หาได้อันนึ่งปูนึ่งปลาอีหยัง เฮาก็เอามาวางไว้ เพิ่นสิพากันกินเอง นี่คือวิธีเลี้ยงมดแดงเนาะจ้า อันนี้ก็โถนี่ เพิ่นก็อยู่ทางใน อยู่ทางในโถ อันบ่ได้แอ้มบ่นี่ บ่ได้แอ้มข้างบ่ นี่ตัวนี้จึงเข้าไล่ แต่ว่ามื้อนี้หนาวหนาว มดแดงมันก็บ่ไต่ปานใด เพราะว่ามันหนาว คือเฮานี่ล่ะ บ่ลงฮอดเฮือนนี่คันหนาวแล้วล่ะ <laughs> หาก็ลงมาลมแฮงอีหลีนี่ ลมพัดแรงเหลือเกิน นี่จ้า ตัวมดแดง เพิ่นเข้าไปหลบลมอยู่ข้างในเนาะ มันลมแรงโพด ลมหนาว จุ่มเพิ่นออกมาเลาะข้างนอก มากินอาหาร เอาก็ไปเอามดแดงอันอยู่โคกพุ้นละมา เอามาเลี้ยง เอารังเพิ่นมา เอารังมดแดงมาแล้วเราก็มาปล่อย จุ่มนี้ จุ่มนี้เพิ่นสิอยู่ในโถ กิน กิน เอาเนื้อปลาแม่มาซื้อ
ขนมปังเนี่ยค่ะ มันโหยนม
<laughs> โอ้ย มดแดงฝรั่ง กินขนมปังนะคะ <laughs> อันนี้เพิ่นลงมากินน้ำ อันนี้ มดแดงมากินน้ำ พอเพิ่นมากินน้ำเพิ่นก็เข้ารังตามปกติ มันอากาศเย็นเนาะ อากาศเย็นมดมันก็บ่ไต่ มันก็บ่ไปรบกวนอันคนดอก เพราะว่าอันมันลงไปบ่ได้เนาะ มันลงไปเฮาก็เอาน้ำใส่ขาตั้งมันไว้แล้ว ดูแลกันอยู่ในบ้าน กะง่ายอยู่ เฮาจั่งบ่ได้ไปหาอันแหย่อันไข่มดแดงเลาะโคกเนาะ หาเพิ่นเฮ็ดฮัง หาได้เบิดซุกระโปงนี่ได้ขายพร้อม ได้กินได้ขาย นี่ หลาย เพิ่นหนาว เพิ่นบ่ออกจากรัง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า